เองนะครับนายกสโมสรนักศึกษามพายัพนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งมา 2 ปีการศึกษาด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มาจากพรรคการเมืองใดๆนะครับแต่ว่าเป็นมาจากการชุดฉุกเฉินนะครับซึ่งพายัพไม่มีการเลือกตั้งในสมัยที่ผมเป็นนายกนะครับก็คือเป็นการสรรหาจาก 13 คณะนะครับเข้ามาเป็นกรรมการกลางตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าสิ่งสำคัญครับที่เราเห็นในมหาวิทยาลัยที่ผ่านมาหรือว่าในประเด็นของเยาวชนก็คือจิตสาธารณะที่เริ่มหายไปจากเด็กและเยาวชน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการทำงานเพื่อส่วนรวมในระดับมหาวิทยาลัยตรงนี้ครับแต่ว่าเมื่อเราได้เข้ามาตรงนี้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานในเครือข่ายทำให้เรามีประสบการณ์ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนมากยิ่งขึ้นทำให้เรามีโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับซึ่งคิดว่าเป็นเวทีที่สำคัญมากครับสำหรับเครือข่ายที่เราได้แบ่งปันซึ่งกันและกันเห็นสิ่งที่ดีจากหลายๆ มหาวิทยาลัย แล้วก็มาประยุกต์ใช้มาปรับใช้ในมหาวิทยาลัยของเรานะครับหรือว่าในองค์การของเราก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเราอย่างมากนะครับ แล้วก็อยากจะหนุนใจนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับ ในการที่จะทำกิจกรรมต่อไปนะครับยึดคติไว้เสมอนะครับหรือว่าพูดกับตัวเองไว้เสมอว่าการทำงานเพื่อชุมชน หรือว่าการทำงานในสโมสรนักศึกษาเนี่ยอาจจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยฝ่ายร่างกาย แต่สิ่งสำคัญครับ เรามีความสุขทางใจที่ได้ทำเพื่อผู้อื่นก่อนนะครับ หรือว่าคำจำกัดความของผู้รับใช้ หรือว่านักกิจกรรมคือการที่คิดถึงประโยชน์ของผู้อื่นก่อนนะครับ สุดท้ายอยากจะฝากคติพจน์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก้าวสู่อาเซียนก็ขอใช้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับ บอกว่า "Your dream will become true when you believe that you can do" นะครับ ความฝันของคุณจะเป็นจริงเมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำมันได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
700 ปีแน่นอน